สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเบนซ์กวงเสงอีกแล้วนะครับผม วันนี้เบนซ์จะพามาทำความรู้จักรถ SUV 7 ที่นั่ง ซึ่งเป็นรุ่น โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 3,000 ลิตรนะฮะ ปี 2010 สวย ๆ เลย คันนี้นะฮะ จะเรียกว่า ฟอร์จูนเนอร์ หน้ายักษ์ จะเป็นรุ่นแพนเค้กโฆษณานะฮะ สวยๆขนาดไหนด้านหน้ามาชมได้เลย ไฟหน้านะฮะ จะเป็นเลนส์คมโปรเจคเตอร์ เป็นลูกแก้ว สว่างคาตาแน่นอนนะครับท่านผู้ชม กระจังหน้าเป็นสีเทา มีสัญลักษณ์ VN Turbo นะครับ มาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกนะครับ ให้ดูสวยหรูมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเบนซ์จะพามาชมด้านใน ไปชมกันเลย มาเลย อ่ะ ก่อนที่มาชมด้านในนะ บอกได้เลย คันนี้สีเดิมๆนะครับ ไม่มีการสาดสีมาใหม่แน่นอน สวยๆเลยมาพร้อมกับบันไดข้างเดิมๆ standard โรงงานเลยนะครับท่านผู้ชม ล้อยาง นี่เพิ่งจะเปลี่ยนยางมาใหม่ 265 65 R17 สวยๆเลยใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ มาเลย ภายในนะฮะเบนซ์จะพามาชม หัวน็อตเดิมๆเลยนะครับ สติกเกอร์ลมยางยังมีอยู่นะครับ เม็ดอาร์ครอยเดิมๆ ไม่มีการชนพลิกคว่ำอย่างแน่นอนเลยโหเบนซ์บอกเลยภายในอ่ะหรูหรามากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาลองขึ้นไปนั่ง ว่าจะเสียขนาดไหน ตัวนี้นะฮะ มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะฮะสวยๆเลย พวงมาลัยเป็นหนังหุ้มหนังแท้ของโตโยต้าพวงมาลัยนะฮะ เป็นพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ cruise control เครื่องเล่นปรับตรงนี้นะครับ เครื่องเล่นนะครับจะเป็นเครื่องเล่นเดิมๆบล็อกเดิมๆของโตโยต้าเลยนะครับ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้มี power outlet ตรงนี้ด้วยนะครับสวยๆเลย อันนี้นะฮะเขาเรียกว่ากันลื่นไถลงามๆเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อ ภายในนี่ดูหรูหราลายไม้สวยๆเลยเดิมๆเลยเนี่ยครับบอกได้เลยนะคันนี้โคตรคุ้มเลยท่านผู้ชม สติกเกอร์เนี่ยเดิมๆเลย ไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยฮะ ภายในบอกเลยว่าผู้บริหารสุดๆพูดได้เลยว่าผู้บริหารสุดๆนะ อ่ะ สำหรับภายในนะครับผม กว้างสะดวกสบาย มาพร้อมกับแอร์ราว3แถวตอนไม่ต้องกลัวเลยโหเย็นฉ่ำแน่อย่างแน่นอนเลย นี่ ผู้บริหารเลยนะฮะ บอกได้เลยว่า รถคันนี้เหมาะสำหรับครอบครัว คุณผู้หญิงคุณผู้ชาย ใช้ได้ เป็นรถตลาดที่ขายดีที่สุด เดี๋ยวเบนซ์จะพาไปชมด้านหลัง ไปชมกันเลย ด้านหลังนะฮะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ2จุด สวยๆเลย ไฟเนี่ยไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะ ดูบึกบึนมากๆ กระจกเป็นกระจกไล่ฝ้ากระจกแท้ของโตโยต้า ไม่มีการชนท้ายมาแน่นอน อ่ะ ส่วนด้านหลังนี้นะครับ เบนซ์จะให้ดู รอยหัวน็อต เดิมๆเลยนะครับท่านผู้ชม หัวน็อตเดิมๆรอยต่อเดิมๆไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยชนไม่มีรอยอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะครับผม งามๆสวยๆ ภายใน นะฮะ กว้างขวางโอ่งโถงสบายมากๆเลยนะครับ มาพร้อมกับพรมที่เขาเจ้าของเก่าเนี่ยปูมาให้เรียบร้อยแล้วนะ คุ้มมากๆเลยเรา ได้ไปเนี่ยไม่ต้องไปปูเองเลย บางคนไปแคมปิ้งมีกล่องโฟมที่มีน้ำนองเนี่ย ต่อให้น้ำมัน นองตรงนี้มันก็ไม่ถึงพรมเราแน่นอนที่เราปูมาให้ เบาะข้างหลังแขวนได้แล้วก็เอาลงได้นะฮะ จึ๊บ สำหรับบ้านไหนที่มีเด็ก ตัวเล็ก หรือคนที่ ส่วนสูงประมาณ100ไม่เกิน150สามารถนั่งได้สบายพูดได้เลยว่านั่งได้สบาย เดี๋ยวจะพับให้ดู ว่ามัน สะดวกสบายนะผมว่า ใครได้ไปเนี่ยคุ้ม ส่วนช่องนี้นะครับ จะเป็นช่องที่เก็บแม่แรงนะฮะสำหรับใครที่ขับ Fortuner หรือว่าใครที่สนใจ Fortuner นะฮะ ปกติ ถ้าเป็นรถ อื่นๆที่ไม่ใช่ Fortuner เขาจะ มีช่องเก็บตรงนี้แต่ว่า Fortuner คันนี้นะฮะ ถือว่าเขาออกแบบดีไซน์มาดีเลยครับ เดี๋ยวเบนซ์จะพาไปชมเครื่องยนต์ ว่ามันจะเช้งกระเดะขนาดไหนไปชมกันเลย อ่ะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร แรงๆตัวแรงเลยนะฮะ Fortuner สไตล์คุกกี้ อ่ะ หัวน็อต จะเป็นหัวน็อตเดิมๆเลย ไม่มีการไขไม่มีการพ่นซอกอย่างแน่นอนเลยคานก็เป็นคานเดิมๆเลยนะครับคุณลูกค้า อ่ะ แผ่นเพจหมุดเดิมๆมีตรามอก.มาให้ด้วยนะฮะมอก.เดิมๆเลยนะครับ ฝาหน้าเครื่อง ไม่มีรอย ไม่มีการเสียหายแต่อย่างใดเลยนะฮะ เครื่องยนต์ คราบน้ำมันไม่มีไหลเยิ้ม บอกได้เลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ สวยๆไปเลย เป็นไงบ้างครับสำหรับรีวิวคันนี้ Fortuner 3.0 ลิตร ราคา ปกติ 578,000 บาทเบนซ์ไม่ขายนะฮะเบนซ์จะขายเพียง 548,000 บาท ลดกระหน่ำ summer sale มากๆเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อเบนซ์ 063-273-5528 ขอบพระคุณมากนะครับ